สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครัวนานา ถ้าคุณหิวข้าวอย่าลืมถือข้าวเปล่ามาช่องพี่ ถ้าคุณถือข้าวมาวันนี้นะ คุณจะได้พบกับเมนู ผัดผักกูดใส่ปลากระป๋องค่ะนะปลากระป๋องที่เราใช้วันนี้ก็ปลากระป๋องตาโรซ่านะคะ2กระป๋องค่ะ ผักกูดเพิ่งไปเก็บมานะจ๊ะ ไปเก็บมาจากตลาดค่ะ3กรัมนะคะกรัมละ10 บาททุกคนดูดิ มันสดมันใหม่น่ากินมากเลยนะคะ นี่ก็เลยได้เมนูนี้มา กระเทียมนะ กระเทียมไทยผสมกระเทียมจีนประมาณ15 กลีบนะ แล้วก็เราจะตบพริกขี้หนูใส่ลงไปหน่อยนะคะ เพื่อความมีรสชาติและสีสันนะคะ นะ เราจะใส่ น้ำมันนะคะแล้วก็น้ำปลาเมกะเชฟนะคะแล้วก็น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ รสดี นิดหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะทุกคนขี้เกียจให้มันเลอะถ้วยก็เลยยกมาทั้งโหลเลยค่ะ นี่ส่วนผสมน้อยมากนะ อาจจะมีน้ำบ้างนิดหน่อยนะคะ น้ำสะอาดค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ผักกูดนะสดๆนะคะ ก็ได้หั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมพร้อมที่จะผัดนะ แต่ก่อนจะผัด เราจะเอาไปลวกก่อนนะคะ เราจะให้ผักกูดเขาคงความเขียวและกรอบนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าทำยังไงค่ะ ทุกคนแล้วจะมาบอกสูตรนะวิธีการลวก นะ ผักกูดของเรานะคะ ให้เขียวสดเผื่อในกรณีที่เรากินเหลือค้างมื้อนะ ผักกูดเราจะได้ไม่ดำคล้ำและไม่น่ากินนะ เราจะให้เขาคงสีสันความเขียวสดใสนะและกรอบอร่อยเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน เราก็จะมาลวกก่อนนะคะ นี่ค่ะต้มน้ำไปแล้วค่ะ อันนี้น้ำยังไม่เดือดเท่าไหร่นะ ออกปุดๆ เดี๋ยวเราใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ ลวกแค่พอนิดหน่อยพอนะคะทุกคน แล้ว หลายๆท่านอาจจะสังเกตเห็นนะคะ ข้างๆกันนี่ก็คือ น้ำแข็งนะคะเนี่ยค่ะ น้ำเย็นนะ เตรียมพร้อมที่จะ เอาผักกูดของเราลงไปเนาะคน 2-3 ทีเอาขึ้นได้ค่ะ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปผัดอีก เขาก็จะมีความสุกเพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะ ถ้าใครไม่มีน้ำแข็งก็เอาน้ำอุณหภูมิปกติก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็แช่ไว้อย่างนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวส่งขึ้นนะคะ ให้เขาสะเด็ดน้ำนิดนึง นะ เนี่ยผักกูดของเราจะกรอบแน่นอนเลยค่ะ นี่ค่ะ กรอบแน่นอน กรอบอ่อน นะ แล้วก็เขียวสดสวยค่ะ ทีนี้เราก็มาตั้งกระทะนะ เตรียม ผัดกันค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไป ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะพอนะคะ แล้วก็ใส่ กระเทียมกับพริกลงไปนะคะ คนให้เกิดกลิ่นหอมนิดนึง เสร็จแล้วใส่ปลากระป๋องลงไปเลยนะคะ <laughs> อุ้ย นี่ปลากระป๋องตาโรซ่านี่เขาก็เนื้อแน่นดีเหมือนกันนะ ดูเต็มกระป๋องเลยค่ะทุกคน แต่ฝาดึงเขาแกะง่ายนะ นี่ค่ะ เราจะใส่ผงปรุงรสไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะ ช้อนมันใหญ่ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผักกูดเราลวกแล้วนะ เราจะใส่ทีหลังค่ะ เราจะคนเลี่ยงๆไม่ให้ปลาเขาแหลกนะ หรือใครจะใส่ปลาทีหลังก็ได้นะ ใส่น้ำปลาเมกะเชฟลงไปประมาณ1ช้อนโต๊ะพอนะ เพราะว่าส่วนผสมมีหลายอย่างเดี๋ยวจะเค็มเกินไปนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยใส่ไปเลยก็ได้ค่ะ หรือจะใส่หลังจากใส่ผักแล้วก็ได้ค่ะ ทีนี้พระเอกของเราก็คือผักกูดจ้าทุกคนเห็นไหมผักกูดเขียวสวยเลยนะคะ ใส่ผักกูดเข้าไปค่ะ เราปรุงรสไปแล้วนะคะ แล้วก็รสชาติกลมกล่อมด้วยนะ นี่ผัดเยอะเลยเพราะว่า จะเอาไว้กินที่โรงงานพรุ่งนี้นะ ครัวนานาเป็นสาวโรงงานนะจ๊ะทุกคน ทำโรงงานตั้งแต่สาวยันแก่ นะ ถ้ารู้สึกว่าน้ำมันหอยจะน้อยไปก็ใส่น้ำมันหอยอีกนิดนึง นี่ค่ะ นะ เพราะว่าผักเราเยอะ แต่รสชาติอย่างอื่นได้แล้วนะทุกคน นี่ค่ะหอมอร่อยกลมกล่อมแน่นอนค่ะ กับข้าวง่ายๆ เมนูบ้านๆนะจ๊ะ ลองทำกินดูนะคะ บางคนอาจจะหาน้องปลาไม่เจอนะคะ นี่ ปลาอยู่นี่ค่ะ ยังเป็นชิ้นสวยอยู่นะคะ ยังไม่แหลกจ้ะ เมนูผัดผักกูดใส่ปลากระป๋องจ้าทุกคน น่าทานไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูผัดปลากระป๋องของเรานะคะ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องครัวนานานะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ